แนะนำรถเก๋งอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าใช้งานผ่อนง่ายนะคะ ดาวน์สบายด้วยนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลย ได้เป็นเจ้า Honda Civic เอฟ อี ค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว อี แอล Turbo รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาสวยๆ แบบนี้เดิมๆจากโรงงาน ออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าใส่มาให้เรียบร้อยเลย กระจังด้านหน้าเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีเทานะคะ ช่องลมได้เป็นสีดำได้ป้ายทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้า กทม แบบนี้ไปเลยนะคะพี่ ตัวล้อได้เป็นตัวล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมๆจากโรงงาน ในส่วนของกระจกมองข้างได้เป็นมองข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไปให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของมือเปิดได้เป็นมือเปิดแบบ Smart Entry เป็นมือเปิดสีเดียวกับตัวรถเลย ในส่วนของภายในนะคะ ได้เป็นภายในสีดำเบาะได้เป็นเบาะหนังตึงๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนรอยย่นแน่นอนนะคะพี่ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ จอวิทยุเดิมจากโรงงานเกียร์แบบออโต้ แอร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้า อี วี โหมด โหมดกันลื่นไถลมีให้ครบเลย ในส่วนของช่องลมนะคะ จะได้เป็นสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ ได้เป็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะพี่ ไมล์คันนี้วิ่งไป แปดหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเลยนะ พรมวางเท้าปูมาให้ทั้งรอบคันเลยนะคะ น็อตเดิมๆจากโรงงานทุกตัวไม่มีรอยขยับรอยเคลื่อนแน่นอนนะคะพี่ รับประกันโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลย เบาะคนขับได้เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ คุมโทนไว้ด้วยสีดำเหมือนกันเลย เบาะได้เป็นเบาะหนังตึงๆเลย มีสายรัดนิรภัยมาให้ทั้งสามเส้นเลยนะคะ เบาะนี้นั่งได้จำนวนสามท่านนะคะ ดีไซน์เลิศหรูมากๆเลยนะคะ พี่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆบ้านไหนที่กำลังมองหารถเก๋งไว้สักคันหนึ่งนะกำลังอยากหาไว้ใช้งานอะไรแบบนี้นะ หาได้เลยนะพี่ ได้เป็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ น็อตเดิมๆนะคะ จากโรงงานทุกตัวเลยไม่มีรอยเคลื่อนย้ายเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สว่างๆเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะคะ เสาอากาศได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม กระจกแท้จาก Honda ทุกบานเลยไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้โลโก้ ตัว H ได้เป็นแบบโครเมียม ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระได้เป็นโทนสีดำสวยๆแบบนี้เลยกว้างขวางมากๆเลยนะคะ โช้คเดิมๆนะคะ ใช้งานได้จริงนะ ใช้งานได้จริงเลยนะคะ ไม่มีรอยเคลื่อนย้ายเลยนะพี่ ไม่มีรอยเคลื่อนย้ายเลยนะคะ จุดแต้มสีโรงงานอยู่ครบเลย จุดแต้มสีโรงงานอยู่ครบเลย โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะพี่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ แนะนำเลย สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวรถได้เป็นตัวรถสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ได้เป็นตัวห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมแน่นอนนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่เคยชนหนักแน่นอนนะคะ ดูจากห้องเครื่องได้ ดูจากห้องเครื่องได้เลย จุดแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะ จุดแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะคะพี่ ห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้เลยนะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ราคาตั้งขายของเราเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ เงินเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สองหมื่นห้าพัน ออกคนเดียวไม่ต้องง้อคนค้ำเลยนะคะพี่ ตอนนี้นะคะบอกโปรโมชั่นเลย ไฟแนนซ์นะคะ ลดดอกเบี้ย เหลือเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ